รุ่นนี้ก็มันนะครับมันสุดๆเหมือนกันนะอืม
รายชื่อนี่สุดทุกคน
แชมป์ในรุ่นนี้แชมป์เก่าอิชยาวิทย์ชูวงศ์ทวิพงศ์นะครับจากฟิชแมนเฟนสุราษฎร์ธานีเป็นแชมป์เก่า
ครับ
สองสาม สนามแล้วครับธนายุทธพาหวนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็นี่นะครับมันเชษฝ่ายหมื่นไวยนะครับจากโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีอันนี้ เอฟ ซี เยอะมากนะครับมาติดตามถ่ายทอดสดตลอดนะครับ มาทั้งครอบครัว เสกอนันต์มาเนียมนะครับจากฟิชแมนเฟนกองบินสี่หกพิษณุโลก แล้วก็แพนเทอร์นะครับพัชรดิตพันรักษาจากฟิชแมนเฟนกองบินสี่หกพิษณุโลกเช่นเดียวกัน คนสุดท้ายครับธีรพัฒน์อวนป้องจากโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี เข้ากับสุราษฎร์มาหนึ่งคนนะครับตำรวจหนึ่งคนสุพรรณสองแล้วก็กองบินสี่หกสองนะครับ เต็งหนึ่งนี่ก็ต้องยกให้อิชยาวิทย์ชวงทวิพงศ์ที่สนามที่แล้วโยนล้อเข้าเส้นเฉือนชนะมันเทศนะครับ
ครับ
ที่จริงแกชื่อมันเชษนะแต่เวลาผมพากย์ผมเรียกแกว่ามันเทศตลอด
มันเทศ <laughs>
อ่าง่ายดีนะครับ น้องขี่ได้ดีนะครับได้แชมป์สปรินต์ไปแล้วด้วยนะครับ มันเชษฝ่ายหมื่นวัย พัชรดิตก็เป็นคู่ชิงของมันเชษมาตลอดนะครับในประเภทสปรินต์สนามนี้ก็เหมือนเดิมครับมันเชษที่หนึ่งพัชรดิตที่สอง นะแต่ว่าความสดนะต้องยกให้น้ำแข็งนะครับอิชยาวิทย์ กองเชียร์สุราษฎร์ว่าไงครับ ลุ้นกันต่ออีกหนึ่งรายการนะครับลูกหลานสุราษฎร์ธานี ตอนนี้คนที่หนึ่งที่เข้าไปจี้รถนั่นเป็นเสกอนันต์มาเนียมนะครับ คันที่สองเป็นพัชรดิตพันรักษา คันที่สามนะครับเป็นธนายุทธพาหวน คันที่สี่เป็นอิชยาวิทย์ชูวงศ์ทวิพงศ์ คันที่ห้าเป็นมันเชษฝ่ายหมื่นไวยแล้วก็คันสุดท้ายธีรพัฒน์อวนป้อง ชื่อเล่นเขาชื่อแป๊บซี่นะครับมันเชษ
ครับ
ส่วนอิชยาวิทย์นั้นชื่อเล่นเขาชื่อน้ำแข็งนะครับ มาเจอกันตลอดนะครับแป๊บซี่กับน้ำแข็งเย็นชื่นใจ
แล้วก็เบียดเสียดกันตลอด
ใช่ครับคู่นี้เป็นคู่เอกนะครับ มีคนชื่อโอเลี้ยงด้วยอยู่สุราษฎร์นะครับ
ครับ
แม่ ผู้ตัดสินขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนี้จะรู้สึกว่าจะขี่เร็วกว่าปกตินิดนึงครับ
ครับ
เป็นเพราะถ่ายทอดสดอาจจะตื่นเต้น <laughs> นะฮะเราต้องออกแล้วนะครับนี่ผมว่าความเร็วเกือบห้าสิบแล้ว ออกแล้วครับ เป็นเซกเซกอนันต์มาเนียมครับ เปิดออกไป นะเป็นแพนเทอร์พัชรดิต ดูนะครับใครใครจะเอาก่อนนะครับตอนนี้อิชยาวิทย์นี่ไปอยู่ข้างหลังแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ล้มนะครับจากสแคต
ดูจากคางได้ครับ
อ่าใช่ครับ โอ้โหตื่นเต้นครับกำลังจะเข้ารอบสุดท้าย ตอนนี้ออกยากนะครับ มันเชษนั้นเปิดตัวเองออกไปข้างนอกด้านขวา อยู่หลังเสกอนันต์มาเนียมนะครับ ใครยกก่อนครับ เอาเป็นมันเชษนะครับยกพร้อมๆกันกับพัชรดิตเลย แล้วก็มีน้ำแข็งนะครับอิชยาวิทย์ อยู่ล้อที่สี่ มันเชษขึ้นทางขวากับธนยุทธพาหวน ธนายุทธนั้นแซงแพนเทอร์ขึ้นมาแล้ว มันเชษจะขึ้นได้หรือเปล่า โอ้โหอิชยาวิทย์เนี่ยติดอยู่ในวงล้อมนะครับมุดขึ้นไม่ได้นะครับ มุดขึ้นมา โอ้โห
โอ้โห
เป็นธนายุทธพาหวนนะครับเข้าที่หนึ่ง แล้วก็ที่สองเป็นอิชยาวิทย์ชูวงศ์ทวีพงศ์ตามด้วยมันเชษฝ่ายหมื่นไวยนะครับโอ้โหมันมาก คือทั้งมันเชษแล้วก็อิชยาวิทย์เนี่ยเหมือนแบบติดบล็อกกันอยู่นะครับด้านหลังขึ้นไม่ได้นะครับธนายุทธนี่จังหวะดีมากนะครับเสียบซ้ายขึ้นมาแล้วไม่ฟาวด้วยนะครับเสียบซ้ายแบบสวยๆขึ้นมาเลยนะครับ เหมือนคางข้างหน้าเปิดอะสองคนนี้ขึ้นไปอยู่บน banking ทั้งคู่นะครับ โอ้โหได้สักทีนะครับธนายุทธพาหวนเข้าชิงมาหลายเที่ยวเลยครับยังไม่เคยได้นะครับ
มาได้เที่ยวนี้เนี่ยแหละ
ฮะ เดี๋ยวมาดูภาพตอนสุดท้ายกันนะครับ
จังหวะที่ติดบล็อกกันนะฮะ
นี่นะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นเสกอนันต์มาเนียมเปิดทิ้งให้พัชรดิตนะครับและธนายุทธนี่เกาะล้ออยู่เห็นไหมครับ คือได้แก๊ปพอสมควรเลย อ่าพัชรดิตก็ยังไม่ไปนะครับธนายุทธก็ยังนิ่งอยู่ เสร็จแล้วข้างหลังมาแล้วครับเนี่ยครับมันเชษนะครับอยู่บนสุด แล้ว แล้วน้ำแข็งเสียบกลางนะครับ เห็นธนายุทธนะครับแซงอยู่ลู่นอกนะครับไม่ฟาวด้วยนะครับแซงไปแบบว่าคลีนเลยนะพอพ้นคันแล้วก็กลับเข้ามา แล้ว น้ำแข็งก็เสียบกลางขึ้นมานะครับแป๊บซี่ก็อยู่ขวาโอ้โหนี่ครับ
สวยงามครับจังหวะเข้าเส้นวันนี้
ธนายุทธ ที่สองที่สามที่สี่เป็นแพนเทอร์นะครับ ถ้าธนายุทธลงมาเร็วกว่านี้เนี่ยเข้าไปตบล้อของพัชรดิตอาจจะโดน ดี คิว
ครับ
นะครับแต่อันนี้ถือว่าเหมือนคลีนนะครับ เหมือนเขาแซงพ้นแล้วนะครับแล้วก็เข้ามา
จังหวะดีมากครับแล้วก็ได้แชมป์ไปครับสรุปผลการแข่งขันครับเยาวชนชายครับอันดับที่สามครับมันเชษฝ่ายหมื่นไวยครับอันดับที่สองครับอิชยาวิทย์ชูวงศ์ทิพวงศ์ครับแล้วก็แชมป์ครับธนายุทธ พาหวนครับ